ไม่ใช่อารมณ์เสีย
ทำไมคะ
ก็ชื่อเมืองมันดูไม่น่าไปไงไม่รู้ไม่ชอบ
เฮ้ยเทศกาลหนังเมืองคานไง
ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นคานเหรอ
เออ
เมืองคานเป็นเมืองเมือง
เทศกาลหนัง
อุ้ยออกจะต้องใส่แต่งชุดราขับเอ่อมาส่งเรานะคะ
เนี่ย ภาพยนตร์ ใช่ ใช่ใช่
นะคะงั้นคงไม่ได้ไปอะจ้ะ
ขับได้แค่จักรยาน
ก็ตอน
ค่ะแล้วก็อยากจะบอกนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อพันธมิตรฝรั่งเศสที่ฟังอยู่นะคะ
ค่ะเชิญ เออ
เอออยากจะเข้ากลุ่มกับเราก็กรุณานะคะกดเข้ามากดไลค์เข้ามาในกลุ่มของเรายินดีต้อนรับค่ะเราต้องการพลังอย่างมากเลยนะคะเพื่อช่วยพันธมิตรของเราค่ะ
ใช่ดีเห็นด้วยครับ ครับครับก็ฝรั่งเศสก็ไม่ใช่น้อยนะพูดถึงอ่ะมีคนไทยอยู่พอสมควร
อือหือ
อ๋อแต่แต่พันธมิตรน้อยกว่าพวกเสื้อแดงค่ะ
เออใช่เพราะตรงนั้นเสื้อแดงเยอะ
อื
<laughs> เออ
ม
ใช่ค่ะคือพันพันธมิตรเราฉลาดนะคะคนฉลาดมักน้อยกว่าคนพวกโง่ค่ะ
ใช่
ค่ะอืม
จริงไหมครับพี่ชัดขา
<laughs> จริงเออ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะจะจะรีบพูดเอ่อเอ่อตอนนี้พันธมิตรของเราตั้งคำถามอยู่สองคำถามนะคะอยาก
เออครับ
ค่ะ
ให้พี่ชัดตอบอะค่ะเดี๋ยวน่าจะรีบถามแล้ว
ครับ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ปล่อยเวลาให้พี่ชัดตอบอย่างกระจ่างเลยนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะคำถามแรกค่ะเอ่อจริงหรือไม่คะว่าคุณนายดรเสรีวงษ์มณฑาเป็นที่ปรึกษาลับๆของไอ้อ่าไอ้เตี้ยปลาไหลแห่งสุพรรณคะนี่คำถามแรกนะคะ
อัน ค่ะ
อืม
คำถามที่สองค่ะเอ่อเรื่องซาลาเปาของคุณอัญชลีพรกุสุมกับปัญหาใน
ค่ะ
เอ เอส ที วี ตอนนี้มีพันธมิตรเอ่อรับรู้กันใน Facebook แต่ไม่เคลียร์นะคะอยากจะให้พี่ชัดช่วยทำให้เอ่อเรื่องนี้กระจ่างให้ด้วยค่ะทุกคนรอฟังอยู่นะคะ
ค่ะ ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
ฝากสวัสดีถึงเอ่อพันธมิตรทุกท่านนะคะที่รอฟังคำตอบนี้อยู่นะคะอยากให้พี่ชัดตอบค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพี่ชัดค่ะและ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ทุกๆคนค่ะ
ก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอบ ตอบได้ทั้งสองเรื่องอ่า
แหมเดี๋ยวนะแม่ hardcore
อ่า
หล่อนนี่ไม่ได้เตรียมอะไรกับฉันเลยนะอยู่ดีก็มาตั้งคำถามนี้กลางอากาศ
อ่าตอบได้ทั้งสองเรื่อง
แหม
เรื่องเรื่องที่หนึ่งอาจารย์เสรีเนี่ยพี่อีทเนี่ย
ค่ะ
เคยเป็นที่ปรึกษาคุณบรรหาร
อือหือค่ะ
เอ่อแล้วก็ผมทราบมาว่าตอนหลังก็ไม่ได้เป็นนะฮะออกมาเพราะว่า
เลิกเป็นสักพักแล้ว
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือนักการเมืองเนี่ยเวลาคุณเสรีเนี่ยเป็นคนเก่ง
ค่ะ
แล้วก็พยายามเสนอแนะสิ่งที่ดีๆโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกการประชาสัมพันธ์ที่มันถูกต้องอ่ะ
อือหือ ค่ะ
เพราะคุณอีทแกไม่ใช่เป็นคนเสนอส่งเดช
อือหือ
แม้กระทั่งรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ผมก็ไปเจอที่ทำเนียบนะฮะรัฐบาลคุณสุรยุทธ์ก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ไปเจอที่ทำเนียบ เขาพยายามอยากจะเสนอสิ่งดีๆให้กับประชาธิปัตย์หรือคุณบรรหารหรือนักการเมืองที่เขาเรียกว่าสนใจในเรื่องการประชาสัมพันธ์นะฮะแต่ว่านักการเมืองเก่าๆเนี่ยมันไม่ค่อยคิดแต่เรื่องภาพพจน์เป็นแค่แค่การโฆษณาชวนเชื่อมากกว่าแล้วก็อยากได้ผลแบบประเภทเลิศเลอจนกระทั่งในขณะที่ตัวเองไม่ทำดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะคุณคุณเสรีนะได้ได้ออกมาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามว่าเขายังมีการปรึกษาส่วนตัวไหมผมไม่ทราบ
อือหือ
นะครับถ้าโดยหลักก็ออกมา
ค่ะ
เรื่องซาลาเปาเนี่ยมันประกอบด้วยสองเรื่อง เอ่อผมได้อ่าน เฟซบุ๊ก ที่คุณอัญชลีพรเขียนอยู่
ค่ะ
แล้วก็ดูแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายจึงไม่ได้พูดอะไร
อือฮึ ค่ะ
เรื่องของเรื่องคือตอนคุณอัญชลีพรเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าพูด ผู้สื่อข่าวในทำหน้าที่อ่านข่าวตอนเช้า
อือฮึ
ผู้ประกาศผู้ประกาศ
ผู้ประกาศข่าวเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือมีการชุมนุมที่นิคมอุตสาหกรรม
อือฮึ
ตอนนั้นนะฮะ ของคุณสุทธิ
อาจจะใส
สุทธิอัจฉริยะเนี่ย โดยชาวระยองเขาเดือดร้อน
ค่ะ
ต้อง บอกนะฮะว่าตอนนั้นคุณอัญชลีพรนะได้พูดในเชิงว่าไม่เห็นด้วยกับการชุมนุม
ค่ะ
ชุมนุมแล้วชุมนุมไปทำไมแล้วเงินสี่แสนล้านที่จะมาลงทุนล่ะใครจะรับผิดชอบถ้าเขาไม่ลงทุน
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยผมเองก็ได้มีข้อตำหนิแล้วก็ได้พูดอยู่
ค่ะ
ในเวทีหรือในรายการข้อข่าวริมโขง
อือฮึ
ว่ามันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เหตุที่ไม่ถูกต้องก็เพราะว่าคุณสุทธิอัจฉริยะหรือชาวระยองไม่ปฏิเสธการลงทุน
ค่ะ
หรือการก้าวหน้าในการลงทุนทางเศรษฐกิจแต่ที่เขาต่อสู้ก็คือคนที่มาลงทุนในระยองไม่รับผิดชอบต่อการปล่อยสิ่งเสียหายหรือว่าทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วเป็นอันตรายต่อชีวิตของคนระยอง
อืม ถูก
เพราะงั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณอัญชลีไม่ได้พูดถึงตรงนี้
อือฮึ
คุณอัญชลีพรเนี่ยไปพูดเฉพาะว่าถ้าการลงทุน คนญี่ปุ่นไม่ลงทุนแล้วเอาเงินไปลงทุนในต่างประเทศอ่ะสี่แสนล้านใครจะรับผิดชอบซึ่งตรงนี้ผมมองตรงข้ามกับคุณอัญชลีพรคือมองชีวิตคนนั้นสำคัญกว่าการลงทุน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ย การต่อสู้ก็เขาก็ต่อสู้ในหลักการตัวนี้
อือฮึ
นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งซึ่งผมเองก็ได้คุยกับคุณสนธิว่าคุณอัญชลีพรไม่ควรจะพูดแต่เพียงเรื่องเงิน
ค่ะ
ไม่ควรจะพูดแต่เรื่องสี่แสนล้านแต่มองข้ามชีวิตคนในในฐานะที่คนที่ทำงานอยู่ เอ เอส ที วี นั้นมันทำให้คนงงไขว้เขวว่าเอ๊ะสนับสนุนการชุมนุม
หรือไม่สนับสนุน
ของ ประชาชนหรือเปล่า
อืม
ในเรื่องนี้ ไม่งั้นมันจะสับสน
ค่ะ
นะครับ ผมทราบมาจริงหรือไม่จริงไม่ทราบแต่ว่ารู้ว่าสามีคุณอัญชลีพรนั้น
ค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับบริษัท ไอไอการลงทุนในในนิคมอุตสาหกรรมนั่นแหละแล้วกระทบเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณอัญชลีพรแกก็พูดชัดเจนกับผมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามมาด้วยเรื่องซาลาเปา
อือฮึ
ซาลาเปาเนี่ยจำได้ฮะว่าคุณอัญชลีพรกับพิธีกรอีกท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ไปอยู่ เก้าสิบสองจุดสองห้าหรือสุวรรณภูมิคุณกิติมาเนี่ย
ค่ะ อืม
พูดไปหัวเราะไป
อือฮึ
ว่าตอนนั้นเราเราชุมนุมตอนเช้าเนี่ยคนมันยังไม่มาเพราะว่ามันยังเพิ่งเริ่มเช้า
ที่หน้ารัฐสภา มันเช้าอยู่เลย
เช้ามืดเลย
มันเช้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
โมง
คนมันมาน้อยแต่ตอนนี้คุณอัญชลีพรเนี่ยไปพูดในทำนองเชิงเชิงเขาเรียกผมถ้าถ้าส่วนตัวผมนี่พูดตรงๆคือออกจะไม่แฟร์แล้วก็
ค่ะ
ออกเชิงเจ้าเล่ห์หน่อยๆอันนี้ผมพูดตรงๆพูดในลักษณะว่าโอ๊ยซาลาเปาเนี่ยมากกว่าคนมาชุมนุม
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ซาลาเปามากกว่าคนมาชุมนุมก็คือคนมาชุมนุมน้อย
ค่ะ
ทำซาลาเปาไปเยอะ
อืม
แต่นี่พอผมพูดบนเวทีพี่จำลองศรีเมืองก็ได้มาแก้
ค่ะ
บอกว่าเออก็จริงนะฮะคือบอกว่า คุณบุ้งแกจะทำซาลาเปาเผื่อไป
ของกินมามากกว่าคน
มากกว่าคน
เผื่อ
อืม
มานะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงแต่ในขณะเดียวกันคำพูดที่มีเชิงลักษณะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่แฟร์
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนจริงๆวันนั้นเนี่ยมันยังเช้าตอนหลังคนมาเยอะมาก
ใช่
เยอะมากหลายหมื่นแต่ทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดนี่หมายความว่าหนึ่งเนี่ยผมได้มีการคุยกับคุณอัญชลีพรที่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 ร้าน
โต๊ะอาหาร
ที่ร้านห้องอาหารของคุณบุ้ง
ค่ะ
หนึ่งก็คือผมบอกคุณอัญชลีพรว่าผมรับไม่ได้สองเรื่อง
อือฮึ
ก็คือที่ผมพูดเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเอ่อเอ่อไอเรื่องเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็เรื่องซาลาเปา
ค่ะ อืม
เอ่อผมก็บอกว่าคุณอัญชลีพรทำไมจึงพูดอย่างนั้นล่ะ
ค่ะ
คุณอัญชลีพรก็ใช้คำที่บอกว่าเออแกไม่เห็นด้วยกับการชุมนุม
อืม
ผมก็บอกว่าเออการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะเพราะว่าคุณสนธิเนี่ยก่อนจะชุมนุมคุณสนธิเขาจะประชุมพนักงานทุกคนใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยใครจะมาร่วมก็ร่วมใครไม่ร่วมก็ถอยออกไปเขาไม่ว่าอะไรเป็นสิทธิของผู้คนทำงานคุณสนธิไม่ได้บังคับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ไม่เคยบังคับ
ไม่เคยบังคับคุณคุณคุณเก๋จะรับปากได้เพราะผมไม่ใช่คน เอ เอส ทีวี
ค่ะ
ผมไม่ได้ทำงานกินเงินเดือน อันที่สองในคุณสนธิเนี่ย ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคุณอัญชลีก็ใช้คำว่าเอ๊ะผมบอกคุณพูดแบบนี้มันเหมือนกับประชาธิปัตย์พูดอะนะคุณอัญชลีพรก็บอกเอ้าตอนเขามาสมัครงานไม่ได้มีบอกเลยว่าจะชอบประชาธิปัตย์ไม่ได้
ค่ะ คือเขาบอกว่าในใบในใบรับใบสมัครเนี่ยไม่ได้บอกให้ระบุเนี่ยว่าชอบพรรคไหน
ใบสมัคร อ่า อ่าซึ่งผมก็บอกว่าคุณสนธิเขาไม่ได้ไม่ได้รังเกียจหรือไม่ได้บอกหรอกว่าคุณจะต้องพรรคไหนชอบพรรคไหนคุณจะชอบเพื่อไทยก็ได้
อืม ค่ะ อืม
คุณจะชอบประชาธิปัตย์ก็ได้แต่ทั้งหมดเนี่ยเวลาคุณพูดเนี่ยคุณก็ไม่ควรจะพูดแบบนั้น
อือหือ
มันเพราะอะไรอันที่หนึ่งคุณสนธิเจ้านายคุณแท้ๆเขาต่อสู้อยู่บนถนน
สู้จนหมดตัว
นะขณะนี้เขาต่อสู้อยู่นะและเขาก็มี ความชัดเจนในเรื่องการต่อสู้นี้อันที่สองเงินเดือนที่พวกคุณได้กันกินกันอยู่
ใช่
ก็มาจากคนที่เขาชุมนุมมาจากประชาชนที่เขารักบ้านเมืองเพราะฉะนั้นผมก็จึงบอกกับคุณอัญชลีวันนั้นนะมีคนนั่งอยู่หลายคน
อืม
ว่าผมไม่เห็นด้วยกับท่าทีอย่างนี้ของคุณ
อืม
ถูกไหมฮะคุณจะชอบประชาธิปัตย์คุณก็ชอบไปแต่ไม่ใช่มาทำเรื่องแบบนี้
ค่ะ
คราวนี้เรื่องของเรื่องที่มันเกิดเนี่ย พอดีผมอยู่ในเหตุการณ์เพราะผมไปทานข้าวกับคุณสนธิ
ค่ะ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับคุณสนธิไปรับเงิน คุณทักษิณ
ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนไปพูดกับอาจารย์มหาลัยที่เกษตร
ค่ะ
แล้วอาจารย์มหาลัยที่เกษตรก็พูดกันไปจนกระทั่งมาเข้าหูคุณแป๊วที่ร้านอาหารไอ
เดลิคาเตซ่า
อิตาลี คุณแป๊วก็มาบอกกับคุณสนธิ
ค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็มีการเจออาจารย์จงรัก
ค่ะ
อาจารย์จงรักแกน่ารักมากแกก็พูดตรงๆแกบอกว่าแกไม่ได้ยินจากปากหรอก
อืม
แต่ว่ามันมีคำพูดในเชิงว่าเออคุณสนธิไปรับเงินจากคุณทักษิณแล้วมีคนใน เอ เอส ที วี บางคน
อืม
แกก็ไม่บอกนะว่าเป็นใคร
อือหือ
ไป confirm เชิงว่าหน่วยความมั่นคงข้อมูลตรงกัน
หน่วยความมั่นคงเลยนะคะ
หน่วยความมั่นคงหน่วยเกี่ยวกับความมั่นคง confirm ว่าข้อมูลนี้ตรงกัน ไอ้ตรงนี้แหละอาจารย์จงรักใช้คำพูดอยู่คำหนึ่งว่า เมื่อพูดแบบนี้ก็เท่ากับ confirm
อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าหน่วยความมั่นคงข้อมูลตรงกันกับที่ประชาธิปัตย์พูด
อืม
คราวนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ก็คือว่า ประชาธิปัตย์หรือหน่วยความมั่นคงเขาปล่อยข่าวเรื่องนี้มาอยู่แล้ว
ค่ะ
คราวนี้ความโชคดีมันเกิดขึ้นอีก
อือฮึ
เราไปจับได้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าว
ค่ะ
มี นักการเมืองของประชาธิปัตย์ไปพูดกับ คุณยศเอื้อชูเกียรติ
เออเรื่องเนี้ยรู้
นี่ผมบอกให้เลย
<laughs> เออ
ไปพูดกับคุณยศเอื้อชูเกียรติว่าคุณสนธิเนี่ยไปรับตังค์
โคตรซวยเลยอ่ะ
คุณทักษิณ
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณสนธิเนี่ยก็ไปรู้มาจากคุณยศเอื้อชูเกียรติก็โทรหารัฐมนตรีคนนั้นเลยซึ่งเป็นน้องคุณสนธินั่นแหละสนิทสนมกันบอกเฮ้ยเอ็งปล่อยข่าวเรื่องนี้นี่ใช่เปล่า
อืม ค่ะ
พูดไปพูดมา
คือเจ้าตัวคุณยศเองเนี่ยแกก็อนุญาตให้บอกชื่อด้วย
คุณยศบอกให้บอกเลย
เออ
ว่าถ้าโทรไปหาเขาก็บอกว่าเขาเล่าให้ผมฟัง
อืม
ปรากฏว่ารัฐมนตรีคนนั้นชื่อกรณ์จาติกวณิช คุณกรณ์จาติกวณิชเนี่ยคุณสนธิโทรไปหาคุณกรณ์แล้วก็บอกเฮ้ยกรณ์คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
สวยจริงๆอืม
นะกรณ์ก็ใช้วิธียังไงรู้ไหมบอกว่าเออเรื่องนี้เนี่ยคุณสนธิเออเลิกเลิกแล้วกันไปเถอะ
โอ้โห
นี่เป็นเรื่องง่ายๆที่เกิดขึ้น
ไอ้คุณกรณ์ ช่วยอย่างเงี้ย
ใช่แต่ความน่าเสียใจน่าเสียดายนะก็คืออะไรก็คือคำพูดของคนของเราเอง
อือหือ
เขาไม่ได้บอกว่าจริงหรือไม่จริงแต่เหมือนเหมือนกับคุณเจิมศักดิ์ปิ่นทอง
อือหือ
เอาเรื่องคุณสนธิเดินทางไปเจอคุณทักษิณแล้วมาอ่านแล้วก็บอกไม่รู้ว่าผมก็ไม่เชื่อนะว่าจริงหรือไม่จริง
อือหือ
แต่คุณอ่านไปเนี่ยนะตามหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจพูดก็แสดงว่าคุณเชื่อว่าจริงสิถ้าไม่จริงทำไมคุณไม่ถามคุณสนธิล่ะ
อืม
นะแล้วมาบอกว่าจริงหรือไม่จริงแต่อ่านไปแล้วอะนะนี่ก็เป็นเทคนิคเขาเรียกความเจ้าเล่ห์ของของเขาเรียกคนที่ทำงานสื่อมวลชนที่จะให้ร้ายคนไง
อือหือ ค่ะ
แต่นี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยผมจำได้ฮะอาจารย์จงรักนั่งอยู่คุณสนธิก็นั่งอยู่คำพูดหนึ่งก็เป็นคำพูดที่ผู้ใหญ่พูด ว่าถ้าฉันมีลูกน้องแบบนี้
อือหือ
เออฉันก็ไม่เอาไว้
อืม
แต่คุณสนธิไม่นะฮะคุณสนธิเฉย
อือหือ
แล้วก็เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมไม่ทราบว่า เฟซบุ๊ก ยังไงอะไรยังไงแต่สุดท้ายคุณอัญชลีพรก็มาขอลาออก
อือหือ ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งแกแกอยู่ไม่ได้หรอก
อือหือ
ผมเป็นคุณอัญชลีพรผมก็อยู่ไม่ได้
อืม
แต่เรื่องจะเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงคุณอัญชลีพรปฏิเสธนะฮะว่าไม่มีแกไม่พูด
อืม ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเออมันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
แต่คุณอัญชลีพรจะพูดหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งแต่ข่าวนี้แน่นอนประชาธิปัตย์ปล่อยข่าวมา
อือหือ ค่ะ
แล้วไปเที่ยวพูด
อือหือ
เมื่อคุณกรณ์จาติกวณิชเนี่ยพูดมันก็มีน้ำหนักสิเพราะว่าเอ้ยคุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังนะ
ค่ะ
รองนายกนะ
เอ้ยคุณไปเช็คมาหรือเปล่าใช่ไหมเออว่าคุณสนธิรับเงินมามีบัญชีหรือเปล่ามันความน่าเชื่อถือมันเกิดไง
อืม ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยคุณสนธิโชคร้ายเพราะว่าไปทะเลาะกับ
อือหือ
เขาเรียกอะไรทะเลาะโดยหลักการไง
อืม
คือเราไม่ได้ว่าจะเกลียดประชาธิปัตย์เรารักประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ในในในตอนต้นแต่ด้วยประชาธิปัตย์บริหารแบบไม่ถูกต้อง
อืม
ทำให้คุณทักษิณเนี่ยวันเนี้ยที่เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่คนอื่นนะประชาธิปัตย์นั่นแหละ
อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจึงเห็นแล้วว่า ทำไมประชาธิปัตย์เจ้าเล่ห์อย่างนี้
ค่ะ
คนที่เราเคยรู้จักกลับกลายเป็นคนปล่อยข่าวอย่างนี้คุณสนธิคุณสนธิเขาก็เสียใจแต่แกเสียใจแต่คุณสนธิแกเป็นคนมนุษย์ประหลาดอ่ะคือแกไม่สนใจแกไม่รู้สึกว่าเออไอสิ่งที่น้องทำกับพี่แบบนี้เฮ้ยมันมันเป็นสิ่งที่น้องทำแต่พี่ก็ถือว่าพี่ต้องพูดกับน้องตรงๆ
นิ่งๆ อืม อืม
เพราะฉะนั้นคุณสนธิเนี่ยเขาโทรศัพท์ด้วยตัวเอง
ค่ะ
เขาไล่บี้ไปจนกระทั่งรู้ว่ามาจากที่ไหน
อืม
แต่ที่สำคัญคือลูกน้องของคุณสนธิไม่ควรจะคิดแบบนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคือคุณสนธิเป็นคน เป็นคนตรงไปตรงมานะคะก็ถ้าสงสัยคือเราจะตัวเล็กตัวใหญ่สนิทวงนอกวงในไม่เกี่ยวนะ
อืม
คือต่อให้คุณเป็นใครก็เหอะแล้วคุณรู้สึกคุณสงสัยเนี่ยคุณเดินเข้าไปถามแกตรงๆเลยนะแกตอบหมดเลยนะเออ
โอ้ถามได้
อธิบายด้วยแหละ
เออแกอธิบายหมดเลยนะต่อให้คุณเป็นรปภนายก็ตอบนายใส่ใจลูกน้องทุก
ชี้แจงเลย
คุณคุณ
คน
คุณเก๋พูดถูกนะ
อืม
ผมนี่เวลามีเรื่องอะไรเนี่ยผมเดินหาคุณสนธิแล้วผมถามตรงๆคุณสนธิกับผมที่นิสัยสันดานคล้ายๆกันแล้วอยู่ด้วยกันหรือรักกันเนี่ยด้วยความเป็นเหมือนพี่น้องเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะก็คือสันดานเหมือนกันคือผมจะถามแกตรงๆเฮ้ยพี่เรื่องนี้
ค่ะ
พี่ทำอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
เออแกก็จะบอกตรงๆบอกเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงวันนั้นพี่ยังไงพี่ยังไงพี่อะไรแกจะตอบแล้วคุณเก๋พูดถูกแกตอบกับทุกคน
ใช่ อือฮึ ทุกคน
ใช่
เออนะเพราะงั้นผมจึงมองว่าเรื่องนี้ การวิธีการขยายความ
อือฮึ
ของคนเนี่ยมันทำให้เห็นเจตนา
ค่ะ
ถ้าเจตนาดีเนี่ยนะเรื่องแบบนี้เนี่ยเขาไม่พูดเลย
ค่ะ
แล้วเขารู้ว่ามันไม่จริง
อือฮึ
แต่ถ้าเผื่อไปไปพูดต่อว่าเออหน่วยความมั่นคงข้อมูลก็ตรงกันเฮ้ยไอ้แบบนี้แสดงว่า
เขาก็ให้ข่าวอย่างนี้
<laughs> มันมันจริงกันสิ
น้ำหนักมันยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนใกล้ชิด
น้ำหนักมันเออ ใกล้ชิด
หรือว่าเป็นคนในที่สำคัญเนี่ยคุณรับเงินเดือนประชาชน
ครับ แต่ผมก็ต้องบอกคุณเก๋และบอกทุกท่านนะฮะ
อืม
ผมเองเนี่ยไม่มีอะไรกับคุณอัญชลีพรเลย
อือฮึ
แล้วตรงกันข้ามผมชอบเขาจัดรายการหลายๆอย่างโดยเฉพาะเรื่องธรรมะ
อือฮึ ค่ะ
เป็นแต่เพียงผมก็มีประเด็นแค่สองเรื่อง
ค่ะ
คือเรื่องเกี่ยวกับไอ้ไอ้นิคมอุตสาหกรรมที่ไปพูดเพราะแล้วก็ไปรู้มาตอนหลังว่าเออสามีเขา
ค่ะ อือฮึ
ทำงานอยู่เกี่ยวกับเรื่องนิคมเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ตรงนี้
ค่ะ
เอ่ออันนั้นอาจจะเป็นอันหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะเขาก็บอกนะสามีเขาเป็นคนระยอง
อือฮึ ค่ะ
ผมก็บอกคุณคุณอัญชลีพรระยองเนี่ยนะนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันปล่อยสารพิษจนกระทั่งคนเป็นมะเร็งเม็ดเลือดและมะเร็งระบบทางเดินหายใจ
อือฮึ
คุณรู้หรือเปล่าคุณอัญชลีพรบอกเขาเป็นคนจับข่าวเรื่องนี้เอง
อือฮึ
ว่าถ้าคุณจับข่าวเรื่องนี้คุณควรจะรู้สิ
คุณก็ต้องรู้สิ
คุณต้องรู้เพราะอะไรเพราะพอดีผมไปเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงสาธารณสุขสถาบันมะเร็งจะแถลงข่าวด้วยซ้ำ
ค่ะ
ว่าที่นั่นเป็นอันตรายในเรื่องนี้
อยู่ไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมไม่ยอมให้แถลง
อือฮึ
นะเพราะว่ากลัวการลงทุนกลัวคนแตกตื่น
กลัวคน
ค่ะ
ผมก็บอกว่าคุณอัญชลีพรเพราะฉะนั้นที่คุณ
ถอนหมด
คุณสุทธิเนี่ยเขาสู้เนี่ยเขาไม่ได้สู้ว่าไม่ให้จะไอไอระยองเจริญ
ค่ะ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ให้การลงทุนแต่เขาสำคัญก็คือชีวิตพวกเขาล่ะ
ไม่ได้บอกห้ามลงทุน
อืม
คุณไปอยู่ตรงนั้นกับเขาหรือเปล่าคุณไม่ได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดที่ผมคุยมีคนนั่งอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเคลียร์แล้วนะพี่ไม่หนูไม่มีอะไรกับพี่ผมก็บอกผมไม่มีอะไรกับคุณอัญชลีพร
อืม ค่ะ
เป็นแต่เพียงสองเรื่อง แล้วผมยังยืนยันเรื่องซาลาเปาคุณพูดเนี่ย
อือฮึ
มันมีท่าทีเยาะเย้ยเสียดสี
ค่ะ
นะแต่พี่จำลองมาแก้พี่จำลองแก้ประเด็นเรื่องซาลาเปาคุณบุ้งทำเกินไม่เกี่ยวแต่กรณีเสียดสีเนี่ยผมก็ยังบอกเลยถ้าพี่จำลองพูด
อือฮึ
ในประเด็นผมอย่างนี้ผมก็จะขึ้นไปพูดนะเพราะหนึ่งเนี่ยเราต้องพูดให้มันชัด
อือฮึ ค่ะ
คนทำงาน เอ เอส ที วี จะมีความคิดต่างกันได้จะชักชอบพรรคไหนก็ชอบได้
อือฮึ
แต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าต้องรู้เสียก่อนว่ามันเป็นทีวีของประชาชน
ค่ะ
เพราะงั้นอะไรที่มันเป็นของประชาชนผมว่าคุณควรจะยืนนี่ผมพูดในฐานะพันธมิตรไงผมก็คุยกับคุณอัญชลีพรแบบนี้นี่แหละครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ก็เป็นเรื่องจริงที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เหมาะที่สุดแล้วที่จะเป็นคนตอบคำถามนี้หลังจากที่ก็มีคน เอส เอ็ม เอส ถามมาเยอะนะคะวันนี้คุณดอนน่าก็จัดไปจัดเต็ม ยังไม่ได้เตรียมกับฉันเลยนะดอนน่าฉันก็ไม่รู้เรื่องเลยแต่ก็โอเคก็ได้ยินความชัดเจนในวันนี้เช่นกันนะคะเอาละค่ะหมดเวลาแล้วจริงๆนะคะ เอส เอ็ม เอส ของ ดี แท็ก เริ่มเข้ามาแล้วและตามมาตอนหลังแต่อ่านไม่ทันแล้วล่ะจ้ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะกลับมาว่ากันแล้วกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคนฟังทุกท่านทุกข้อความทุก เอส เอ็ม เอส นะคะยุรชัดชัชวาลกมลพรนะคะลาคุณผู้ฟังไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
จุดประเด็นทางความคิด จุดประเด็นในการพูดคุย ไปกับรายการชวนคิดชวนคุย